เพราะสุขภาพที่ดีคือพื้นฐานของชีวิตที่มีความสุข พบกับมิติสุขภาพ รู้ทันสุขภาพแบบบูรณาการ รายการที่จะพาคุณเปิดมุมมองใหม่ของการดูแลสุขภาพด้วยองค์ความรู้ทางการแพทย์ ผสมผสานกับภูมิปัญญาไทย และธรรมชาติบำบัด รู้เท่าทัน เข้าใจสุขภาพในทุกมิติ ผ่านคำแนะนำและเทคนิคที่คุณสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อสร้างสมดุลให้กับกายและใจ พร้อมอัปเดตแนวโน้มสุขภาพใหม่ๆ และเคล็ดลับที่เหมาะสมกับทุกช่วงวัย ดำเนินรายการโดย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.วัชระ ดำจุติ ผู้เชี่ยวชาญด้านการแพทย์บูรณาการ มาร่วมสร้างความเข้าใจและรู้เท่าทันสุขภาพแบบบูรณาการได้ ในมิติสุขภาพ รู้ทันสุขภาพแบบบูรณาการ ทุกวันจันทร์ เวลา 10:30 น.ถึง 11 น.ทางวิทยุราชมงคลธัญบุรี FM 89.5 Innovation for Life นวัตกรรมเพื่อชีวิต
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังครับ เข้าสู่รายการมิติสุขภาพ รู้ทันสุขภาพแบบบูรณาการ รายการที่จะพาคุณนะครับ เปิดมุมมองใหม่ของการดูแลสุขภาพ ด้วยองค์ความรู้ทางการแพทย์ผสมผสานกับภูมิปัญญาไทย และธรรมชาติบำบัดครับ พบกันในทุกวันจันทร์เวลา 10:30 น.ถึง 11 น.ทาง FM 89.5 MHz Innovation for Life นวัตกรรมเพื่อชีวิตครับสำหรับรายการมิติสุขภาพครับดำเนินรายการโดยคณะการแพทย์บูรณาการมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีร่วมกับวิทยุราชมงคลธัญบุรีครับสัปดาห์นี้ครับพบกับผมครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.วัชระดำจุติและแขกรับเชิญของเรานะครับอาจารย์แพทย์แผนไทยประยุกต์นิธิพันธ์บุญเพิ่มวันนี้เรามาเปิดมุมมองของการดูแลสุขภาพกันครับอาจารย์คิว
สวัสดีครับ
ครับผมวันนี้สำหรับเรื่องที่เราจะมาพูดคุยกันกับอาจารย์คิวก่อนอื่นขออนุญาตเรียกอาจารย์คิวนะครับเรากำลังมาพูดกันในเรื่องของอัมพาตใบหน้ารู้ก่อนดูแลทันใช่ไหมฮะอาจารย์คิว
ครับผม ใช่ครับ
อัมพาตใบหน้าคืออะไรครับอาจารย์
อัมพาตใบหน้าเนี่ยก็คือเป็นโรคที่เกี่ยวกับบริเวณใบหน้านะครับ เนื่องจากเส้นประสาทคู่ที่7เนี่ย มีปัญหานะครับ ไม่ว่าจะเป็นการติดเชื้อหรือสาเหตุอื่นๆ อย่างเช่นการกระทบความเย็นเป็นเวลานานทำให้เส้นประสาทบริเวณใบหน้าเนี่ย เกิดการสูญเสียนะครับ รวมถึงความเครียดต่างๆ ที่มันจะทำให้เกิดการอักเสบของเส้นประสาทคู่ที่7ได้นะครับ แต่ณปัจจุบันเนี่ยสิ่งที่เราเจอบ่อยเลยก็คือในส่วนของ การติดเชื้อไวรัส นะครับ โดยเฉพาะเชื้อไวรัสที่เกี่ยวกับพวก อีสุกอีใสเริมที่เราเรียกว่าพวก herpes simplex ตัวพวกนี้ก็จะเป็นเชื้อไวรัสที่ทำให้เกิดการอักเสบของเส้นประสาทคู่ที่7ซึ่งเส้นประสาทคู่ที่7เนี่ยต้น กำเนิดของเส้นประสาทเนี่ยจะอยู่บริเวณหลังหู นะครับ ในกรณีที่เกิด การอักเสบนะครับมันก็จะทำให้เกิดอาการปวดบริเวณหลังหูบริเวณหูได้อันนี้ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นของโรคที่เป็นที่เราเรียกว่าอัมพาตใบหน้าหรือทางแพทย์แผนปัจจุบันเรียกว่า Bell's palsy ครับ
แล้ว อัมพาตกับอัมพฤกษ์ต่างกันไหมครับอาจารย์คิว
อัมพาตกับอัมพฤกษ์เนี่ยต่างกันเพียงแค่อาการ นะครับแต่สาเหตุเนี่ยเกิดเหมือนกันถ้าอัมพาตอัมพฤกษ์เนี่ยโดยส่วนใหญ่เนี่ยเกิดจากโรคทางหลอดเลือดสมอง นะครับโรคหลอดเลือดสมองในกรณีที่เราเรียกว่าอัมพฤกษ์ก็คืออาการจะค่อนข้างน้อย อาจจะเกิดจากการตีบของเส้นเลือด ที่ทำให้ เลือดเนี่ยไปเลี้ยงบริเวณสมองเนื้อสมองไม่เพียงพอนะครับแต่ถ้าเป็น อัมพาตนะจะอาการจะค่อนข้างเยอะส่วนใหญ่จะเกิดจากพวกเส้นเลือดสมองตีบหรือตันหรือแตก ที่ทำให้เซลล์ประสาทหรือเนื้อสมองเนี่ยมันมีการสูญเสียค่อนข้างเยอะ ทำให้อาการเนี่ยเป็นค่อนข้างมาก ครับ
แสดงว่าอัมพาตปกติกับอัมพาตใบหน้านี้ที่มาต่างกันใช่ไหมครับอาจารย์คิว
ใช่ครับที่มาต่างกันก็ จาก สาเหตุเลยนะครับถ้าเป็นอัมพาตหรืออัมพฤกษ์เนี่ย สาเหตุมาจาก สิ่งเดียวกันก็คือโดยส่วนใหญ่เนี่ยเกิดจากหลอดเลือดสมอง
หลอดเลือดสมองแต่ถ้าเป็นอัมพาตใบหน้าก็มักจะเกิดจากการติดเชื้อหรือ
ติดเชื้อจากเส้นประสาทคู่ที่7หรือ facial nerve
คู่ที่ 7ก็คือเส้นประสาทที่ดูแลกล้ามเนื้อบริเวณใบหน้าใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นพอมันได้รับความเสียหายหรือเกิดการติดเชื้อแล้วเนี่ยมันก็เลยทำให้เส้นประสาทเหล่านี้ไม่สามารถที่จะออกคำสั่งให้กล้ามเนื้อเนี่ยทำงานตามปกติได้
กล้ามเนื้อใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็เลยแสดงออกมาในลักษณะของอัมพาตใบหน้าหรือว่า Bell's palsy นั่นเองถูกไหมฮะทีนี้อาการล่ะครับอาจารย์คิวอาการคนที่เป็นอัมพาตใบหน้าเป็นยังไงครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ ก็อัมพาตใบหน้าเนี่ย อาการเนี่ยจะแบ่งเป็น3ส่วนหลักๆส่วนแรกก็คือแสดงให้เห็นถึง บริเวณดวงตา ข้างใดข้างหนึ่งเนอะที่ข้างที่มันมีภาวะการอักเสบของเส้นประสาทคู่ที่7ก็จะหลับตาไม่ลง คนปกติจะหลับได้ใช่ไหมครับ แต่คนที่เป็นเนี่ย จะหลับได้ข้างเดียวคือข้างที่ปกติแต่อีกข้าง
ก็แสดงว่าอาจจะไม่ได้เป็นพร้อมกันสองข้าง
ครับผม
ครับผมก็ข้างใดข้างหนึ่งใช่ไหมฮะแล้วนอกเหนือจากดวงตามีอะไรครับอาจารย์คิว
โดยส่วนใหญ่ ใช่ครับ ก็เดี๋ยวพอดวงตาเนี่ยพอเมื่อหลับตาไม่สนิทปุ๊บ ลม หรืออากาศเนี่ยมันก็จะโดนรวมถึงผงอะไรต่างๆมันก็ทำให้เกิดอาการแสบบริเวณดวงตาข้างที่เป็นได้
อื ม
2ก็คืออาการเด่นก็คือมุมปากจะตก เวลาเราดูดน้ำเนี่ยบางทีเนี่ยน้ำไหลออกมาทางมุมปากที่มันเป็นเนี่ยโดยที่เราไม่สามารถควบคุมได้
ควบคุมได้ครับ
ครับ 3ก็คือมีอาการ อาจจะมีอาการปวดบริเวณกกหูบริเวณหลังหูได้อันนี้ก็จะเป็นอาการ3อาการหลักของ Bell's palsy หรืออัมพาตใบหน้าครับ
เอาล่ะที่อาจารย์คิวบอกว่ามันอาจจะเกิดจากภาวะติดเชื้อล่ะครับอันนี้คือหมายถึงว่า
ครับ
ตามกระบวนการติดเชื้อเลยเหรอฮะหรือเป็นติดเชื้อแล้วหายก่อนแล้วค่อยเป็นหรือว่าเป็นระหว่างมีการติดเชื้อหรืออย่างเงี้ยฮะ
เท่าที่เคยสัมผัสกับ ซักประวัติผู้ป่วยนะผู้ป่วยก็ให้ประวัตินะครับว่ามีอาการปวดบริเวณกกหู พอปวดได้สัก 2-3 วัน อาการอัมพาตใบหน้าก็ตามมาเลย
นั่นแสดงว่าอาจจะเกิดขึ้นในช่วงของการที่มีภาวะอักเสบ
นะครับ อักเสบ
หรือมีการหายจากภาวะอักเสบไปแล้วแต่ยังสามารถกลับมาเป็นได้แล้วแสดงว่าถ้าเราหายจากภาวะการอักเสบแล้วกลับมาเป็นได้เนี่ยมันต้องมี อะไรสักอย่างที่มาเป็นตัวกระทำหรือว่ากระตุ้นให้เกิดอาการนี้ไหมครับ
ใช่ครับก็เนื่องจากในส่วนของอัมพาตใบหน้าเนี่ยหนึ่งสาเหตุเลยที่ทำให้เกิดได้ก็คือพวกเชื้อไวรัสที่เกี่ยวกับพวกอีสุกอีใสเริมตัวพวกนี้เมื่อตอนเล็กๆเราเป็นพอเราเป็นปุ๊บเนี่ยพอเราหายเนี่ยไอตัวเชื้อพวกนี้มันก็จะฝังอยู่ที่ปมประสาท มันไม่หายไปเลยจากร่างกายเราพอมันมีการฝังอยู่ในตัวของปมประสาทเมื่ออะไรที่ภูมิคุ้มกันเราต่ำ ร่างกายเราอ่อนแอ ไอตัวเชื้อพวกนี้มันก็จะกำเริบขึ้นมาทำให้อาการของอัมพาตใบหน้าเนี่ยเป็นขึ้นมาได้ครับ
นั่นแสดงว่า ถ้าสมมุติว่าเราเคยเป็นอีสุกอีใสคุณผู้ฟังนะครับที่เคยเป็นอีสุกอีใสหรือว่าเป็นเริมพวกนี้ใช่ไหมถ้าร่างกายเราภูมิคุ้มกันตกลงต่ำลงมันก็อาจจะแสดงออกมาในลักษณะของ
ครับ
Bell's palsy ได้อันนี้อาจเป็นได้ใช่ไหมฮะไม่ได้เป็นทุกกรณีนะครับอาจารย์คิวโอ้แสดงว่าถ้าสมมุติเราเคยมีประวัติการเป็นมาก่อนนั่นแสดงว่าเราอย่างแรกเลยเราต้องรักษาตัวเองให้ภูมิคุ้มกันดีอยู่ตลอดเวลา
ได้ครับ อาจเป็นใช่ครับ ใช่ครับ ดีใช่ครับ
แล้วถ้าสมมุติว่าเราเคยเป็นมาแล้วครับนอกเหนือจากการป้องกันที่จะต้องทำให้ภูมิคุ้มกันเราดีตลอดเวลาถ้าสมมุติว่าวันนี้เราเริ่มรู้สึกเหมือนจะมีอาการว่าน่าจะเป็น Bell's palsy แล้วเราควรทำยังไงครับเป็นอย่างแรก
ก็ก่อนอื่นเนี่ยเราต้องแยกออกให้ได้ก่อน
ครับ
ระหว่างอาการของ Bell's palsy กับในส่วนของโรคหลอดเลือดสมอง หรือโรคอัมพาตนะครับมันจะมีลักษณะอาการคล้ายกันก็คือมีอาการปากเบี้ยว ตาหลับไม่ลงเนี่ยอันเนี้ยอาการจะคล้ายกันแต่ในส่วนของโรคหลอดเลือดสมองเนี่ยมันจะมีอาการหนึ่งก็คืออ่อนแรง ครึ่งซีก
อืม
มีอาการปวดศีรษะอย่างรุนแรงอันเนี้ยคือถ้าเราแยกได้ว่าเอ้ยปากเราเบี้ยว คิ้วตาเราตก แต่เราไม่มีอาการอ่อนแรงครึ่งซีก
ยังแข็งแรงอยู่ไม่ได้อ่อนแรงครึ่งซีก
ยังแข็งแรงอยู่ใช่ครับอันนี้ก็อาจจะวินิจฉัยได้เบื้องต้นนะครับว่าเป็น Bell's palsy แต่เมื่อไหร่ที่มีอาการปวดหัวด้วยมีการอ่อนแรงครึ่งซีกด้วยรวมถึงปากเบี้ยวตาตก อันนี้ให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าเป็นโรคทางหลอดเลือดสมองหรืออัมพาตให้ ทั้งสองโรคเนี่ย สิ่งที่ดีที่สุดก็คือถ้าเริ่มเป็นเลยไปปรึกษาทางแพทย์แผนปัจจุบันก่อนดีกว่าในการรักษาอย่างเช่นถ้าเกิดการติดเชื้อเนี่ยทางแพทย์แผนปัจจุบันเนี่ยจะมีในส่วนของโรคยาที่รักษาอาการติดเชื้อได้ดีนะมันก็จะทำให้การฟื้นตัวของโรคเนี่ยเร็วขึ้น แต่ถ้าคนที่เป็นแล้วถ้าไม่ได้รับการรักษาอย่างถูกวิธีนะครับเราก็จะแนะนำมา รักษาทางด้านการแพทย์แผนไทยนะครับ
แล้วทางแผนไทยรักษายังไงครับสำหรับ Bell's palsy หรือว่าอัมพาตใบหน้าครับ
ในส่วนของแพทย์แผนไทยนะครับหนึ่งเลยก็คือถ้าที่ได้ผลดีเลยที่เราทำกันอยู่ก็คือการนวดบริเวณใบหน้า นะมันก็จะมีในส่วนของสูตรในส่วนของตำแหน่งที่ไปกระตุ้นระบบการไหลเวียนไปกระตุ้นเส้นประสาทที่มาเลี้ยงบริเวณรอบดวงตารอบปากนะครับทำให้การสูญเสียหรือการทำงานที่มันบกพร่องลงไปเนี่ยเป็นการกระตุ้นการทำงานของเส้นประสาทพวกนี้ได้
แล้วแบบนี้เราสามารถใช้การนวดเพื่อสุขภาพมาเป็นตัวบำบัดได้ไหมครับเช่นการบิดดัดสลัดคออย่างเงี้ยที่แบบมีบางคุณหมอเขามีการจัดกระดูกบริเวณคอพวกเนี้ยมันช่วย Bell's palsy ได้ไหมครับหรือว่าเราไม่ควรไปทำครับอาจารย์คิว
ไม่ได้ครับในส่วนของ Bell's palsy เนี่ยแน่นอนว่า สาเหตุที่เกิดบริเวณเส้นประสาทคู่ที่7ซึ่งอยู่บริเวณหลังหู แล้วทอดผ่านใบหูออกมาแตก ไปแขนงหนึ่งไปเลี้ยงบริเวณดวงตารอบดวงตาอีกแขนงมาเลี้ยงบริเวณปากเนาะแต่ถ้าเป็นการบิดดัดสลัดคอถ้าเรา อ่านข่าว จากหน้าหนังสือพิมพ์หรือรับข้อมูลข่าวสารเบื้องต้นเนี่ยที่ เมื่อเร็วๆนี้เนาะ
ครับมี
ก็ไปนวดแล้วทำให้เกิดการเสียชีวิตจากการบิดคออันนี้แน่นอนว่าในกรณีถ้าไม่มีความชำนาญมันก็อาจจะส่งผลทำให้ อันตรายถึงชีวิตได้ แต่แน่นอนว่าการบิดคอเนี่ยมันไม่ได้ไปช่วยทำให้ไอ้เส้นประสาทคู่ที่7เนี่ยมีการทำงานได้ดีขึ้นอะไรได้นะครับก็เป็นวิธีที่ไม่ถูกต้อง
ครับผม
ถ้าเราจะเอาไปทำการบิดคอสลัดคอหรือจัดกระดูกบริเวณต้นคอครับ
ครับผมแสดงว่าในรูปแบบของการนวดในแผนไทยก็มีหลายหลายประเภทถูกไหมครับ
ใช่ครับ
ในแง่ของการรักษานี้เราจะเรียกนวดเหล่านี้ว่ายังไงครับ
ของเราเป็นแบบนวดราชสำนักครับ
นวดราชสำนักนะครับ
ใช่ครับเป็นการกดจุดเพื่อกระตุ้นระบบประสาทและ เส้นเลือดให้มีการทำงานได้ดีขึ้น
ก็จะมีความแตกต่างกับการนวดเพื่อสุขภาพหรือนวดเชลยศักดิ์ทั่วไปเพราะว่านวดราชสำนักก็จะเป็นเน้นเรื่องของการบำบัด
ใช่ครับ
เป็นการกดจุดบำบัดนะครับตามจุดต่างๆแล้วนอกเหนือจากการได้รับการบำบัดไปแล้วอะครับทางแพทย์แผนไทยหรือแพทย์แผนไทยประยุกต์เนี่ยมีคำแนะนำยังไงให้กับผู้ป่วยที่เป็น Bell's palsy ได้รับการรักษาไปแล้วมั่งครับ
ก็ในส่วนของคำแนะนำนะครับก็จะมีในส่วนของการบริหารร่างกายนะครับไม่ว่าจะนำในส่วนของฤาษีดัดตนนะครับฤาษีดัดตนเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยทาง ทางด้านการแพทย์แผนไทยที่มีการแพร่หลายในส่วนของฤาษีดัดตนเนี่ยก็ประมาณ15ท่านะครับท่าที่เราใช้ก็คือท่าที่1ก็คือการนวดบริเวณกล้ามเนื้อใบหน้า7ท่า นะครับซึ่งการนวดบริเวณกล้ามเนื้อใบหน้า7ท่าเนี่ยก็จะเป็นตัวหนึ่งที่ช่วยทำให้ กล้ามเนื้อบริเวณใบหน้าเนี่ยได้รับการฟื้นฟู นะครับ พอได้รับการฟื้นฟูแล้วก็จะทำให้อาการของผู้ป่วยเนี่ยดีขึ้น อีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นการฝึกกล้ามเนื้อบริเวณใบหน้าเอง นะครับอย่างเช่นการเลิกหน้าผาก เลิกหน้าผากขึ้นใช่ไหมครับ ย่นจมูก หลับตา ลืมตา อ้าปากกว้างๆ ทำปากจู รวมถึงการฝึกออกเสียงอย่างเช่นอะอาอิอีอุอูนะครับตัวพวกนี้ก็จะเป็นการ
อ่า มีเลิกคิ้ว
ครับ
หลับตาแน่น
หลับตา
<coughs> ยังไงต่อนะฮะ
หลับตา
หลับตาแน่น
แล้วก็ย่นจมูก
ย่นจมูกขึ้น นะฮะ
ย่นจมูกแล้วก็ทำอ้าปากกว้างๆนะทำปากจู
อ้าปากกว้างครับ ทำปากจู
แล้วก็ ฝึกออกเสียง
ฝึกออกเสียงว่า
อะ
อะอา
อาอิ
อี
อีอูอู
อู ก็เป็นหนึ่งเครื่องมือ
ใช่ครับเป็นหนึ่งเครื่องมือ ร่วมกับการบริหารกล้ามเนื้อใบหน้า7 ท่าที่เป็นฤาษีดัดตนที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่
อ่า แล้ว7ท่ามีท่าอะไรบ้างครับอาจารย์คิว
7 ท่านะครับท่าแรกก็จะเป็นในส่วนของท่าเสยผม
ท่าเสยผม
นะครับใช้นิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนางกดที่บริเวณหัวคิ้ว
หัวคิ้วนะฮะชี้กลางนางกดบริเวณหัวคิ้ว
กด ครับ กดแล้วกดลูดเสยผ่านหน้าผาก
โอเคกดรูดไปถึง
ไปผมไปท้ายทอย
ท้ายทอย เป็น
ท่าที่ 1
ท่าที่ 1 ในทั้งหมด7 ท่าโอเค
7ท่าอาจจะทำท่านี้ 5-10 ครั้ง
5-10 ครั้งนะครับแล้วท่าที่2นะครับอาจารย์คิว
ใช่ครับ ท่าที่2 เรียกว่าท่าทาแป้งก็เช่นเดียวกันก็คือกดบริเวณหัวคิ้ว ลากไปถึงกึ่งกลางหน้าผากบิดมือไปด้านข้างนะครับลูบผ่านขมับ มาด้านแก้มไล่มาเรื่อยๆจนถึงชิดคาง
เป็นท่าที่2ของ7 ท่าเป็นท่าทาแป้ง
7 ท่าใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับท่าที่3แล้วฮะ
ท่าที่3เนี่ยเรียกว่าท่าเช็ดปาก
ท่าเช็ดปาก
ใช้นิ้วก้อยข้างซ้าย
นิ้วก้อยข้างซ้าย
นิ้วก้อยข้างซ้ายแตะติ่งหูข้างขวา
แตะติ่งหูข้างขวา
แล้วก็ลากผ่านปาก โดยการเม้มปาก นะครับ
ต้องเม้มปากด้วยนะฮะ
ใช่ครับ มาด้านขวาแล้วก็สลับข้าง
มาด้านขวา
นะครับ
เป็นนิ้วก้อย
นิ้วก้อย
ด้านขวาแตะติ่งหู
ด้านขวาไปแตะติ่งหูข้างซ้าย ลากผ่านโดยการสลับปาก แล้วเราก็ทำการเม้มปากด้วยอันนี้เรียกว่าท่าที่3
อ๋อแสดงว่าตอนที่เราลากไปเราต้องเม้มปากด้วยฝึกกล้ามเนื้อปากไปด้วยนะครับท่าที่3ท่าที่4 ครับ
ใช่ครับ ท่าที่ 4เรียกว่าท่าไร้คาง
ท่าไร้คาง
ก็มือนิ้วชี้ข้างขวา
นิ้วชี้ข้างขวา
แตะติ่งหู
ครับ
ข้างซ้าย แล้วก็ลากผ่านคาง
ลากผ่านคาง
สลับข้าง
โอเคแล้วก็สลับข้างกัน
ใช่ครับ
อันนี้ท่าไร้คางท่าที่ 4 ท่าที่5ครับอาจารย์คิว
ท่าที่ 4 ครับ ท่าที่ 5เรียกว่าท่ากดใต้คางครับเอานิ้วโป้ วางอย่างนี้ชิดกันกดตั้งแต่
ที่กัน
ขอบของกระดูกเชิงกรานที่ชิด
กระดูกคาง
ครับ นับ1ถึง5ขยับ ไปทางกราม
ไปทางกรามครับจากกระดูกคางด้านในนะฮะแล้วก็ไปทางกราม
ใช่ครับ 5ประมาณ4จุดครับ
4จุดนะฮะ
ครับ4จุดจะมาชิดตรงบริเวณกราม
โอเคตรงใต้ขากรรไกรพอดี
ใช่ครับ
กดแรงไหมครับ
กดพอรู้สึกตึงๆบริเวณกรามครับเพราะว่าส่วนนี้
อ๋อไม่ใช่กดจนเจ็บปวดไม่ได้นะโอเค
ใช่ครับอันนี้จะเดี๋ยวทำให้ กล้ามเนื้อบริเวณนี้อักเสบได้
อักเสบอีกเนาะ
ต้องระมัดระวัง
อันนี้ท่าที่
ท่าที่5ครับ
5ท่าที่ 6ล่ะครับ
ครับ ท่าที่6เรียกว่าท่าถูหู
ท่าถูหู
ก็เอานิ้วชี้
นิ้วชี้ครับ
กลางแล้วก็นิ้วนางนิ้วกลางนิ้วนางนิ้วก้อย
ชี้
แล้วก็คีบที่ใบหู
คีบที่ใบหูอย่างนี้นะ
แล้วถูขึ้นถูลงเร็ว
ถูไปนะครับ
ๆนับ 1ถึง5
1-5 วินาที
ครับ ก็คือถูขึ้นถูลงถูขึ้นถูลงนับ1 2 3 4 5 5 วินาที
อ๋อแล้วก็นับ 1-5 อ๋อ
ท่าสุดท้ายท่าที่7เรียกว่าท่าตบท้ายทอย
ตบท้ายทอย
ใช้ฝ่ามือ ปิดบริเวณใบหูให้สนิท
ปิดบริเวณใบหูสนิทครับ
อย่างนี้นะครับ
อย่างนี้นะ แล้วทำการสองข้างพร้อมกัน
ทั้งสองข้าง แล้วก็ออกแรงโดยการตบท้ายทอย
ตบท้ายทอยไป
ใช่ครับ
ท่าที่ 7รวมแล้ว7ท่า
ท่าที่7
สำหรับคุณผู้ฟังอาจจะ งงนิดนึงว่าทำยังไงให้ลองติดตามทาง YouTube Fanpage นะทาง YouTube Fanpage จะมีเป็นวิดีโอนะครับสามารถเข้าไปดูแล้วก็ทำตามได้
ได้เลยครับ
ทั้ง 7ท่าเลย
ใช่ครับ
นะครับรวมกับการ อีกหนึ่งอันเมื่อกี้ก่อนหน้าที่เป็นฝึกการฝึกกล้ามเนื้อรวมถึงการฝึกออกเสียง
การฝึกกล้ามเนื้อ ครับ ใช่ครับ
นะครับอันนี้ก็เป็นวิธีในการ ดูแลเนาะ
ดูแลตัวเองเบื้องต้น
ดูแลหลังจากดูแลเบื้องต้นหลังจากการรักษา
หลังจาก ใช่ครับ
ด้วยวิธีต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการรักษาโดยแผนปัจจุบันหรือว่าการรักษาโดยแพทย์แผนไทยหรือแพทย์แผนไทยประยุกต์จากการหัตถบำบัดหรือว่าการนวดรักษาแบบราชสำนักนะครับทีนี้พอเราได้รับคำแนะนำแล้วก็ดูแลไปแล้วครับอาจารย์คิวเราจะป้องกันการเกิด
ครับ
เบลพอซี่หรือว่าอัมพาตใบหน้าได้ยังไงครับ
ก็แน่นอนครับว่า หนึ่งสาเหตุเลยที่เกิดก็คือจากเชื้อไวรัส เนาะเชื้อไวรัสเนี่ยเกิดจากหนึ่งเลยก็คือเกิดจากบริเวณปมประสาทที่เมื่อร่างกายเราอ่อนแอภูมิคุ้มกันเราบกพร่องมันทำให้ เชื้อไวรัสตัวเนี้ยมันกำเริบขึ้นมา สิ่งแรกเลยก็คือเราต้องทำให้ร่างกายเรา แข็งแรงนะครับภูมิคุ้มกันเราก็จะสูงขึ้นตามทำให้ ภูมิคุ้มกันเนี่ยไปกด เชื้อไวรัสตัวพวกนี้ได้ นะครับแล้วส่วนอื่นๆก็อย่างเช่นการหลีกเลี่ยง บริเวณใบหน้าเนี่ยเมื่อไหร่ที่ไปกระทบความร้อนหรือความเย็นมากเกินไปก็อาจจะส่งผลทำให้ กระทบต่อเส้นประสาทได้อันนี้ก็จะเป็นอันตรายอีกส่วนหนึ่งก็เลยก็คือพวกความเครียด ความเครียดก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่อาจจะเป็นสาเหตุทำให้เกิดอาการพวกนี้ได้เนื่องจากโรคพวกนี้ยังไม่ทราบอาการที่แน่ชัดแต่สิ่งที่เราพบบ่อยๆเลยก็คือเกิดจากเชื้อไวรัส แน่นอนว่า มีเคสแปลกๆที่ผมเจอก็คือการปั่นหู
ปั่นหู
ใช่ครับใช่
ไม้พันสำลี
ใช่ครับ cotton bud
ทำความสะอาดหู
cotton bud ปั่นหู
ยังไงครับอาจารย์
เนื่องจากในส่วนของการปั่นหูเนี่ย ผมไม่แน่ใจนะครับว่าคนทั่วไปปกติเขาก็ใช้ cotton bud ที่ผ่านมอก.ผ่านคุณสมบัติ
ปั่น มีการ ฆ่าเชื้อมาแล้วมีความสะอาดแล้วนะฮะ
ค่ะใช่ครับมีความสะอาดระดับหนึ่งแต่ในเคสเนี้ยหนึ่งเคสที่เราผมเจอก็คือใช้ในส่วนของ ขนนก
ขนนกปั่นหู
ใช่ครับ ขนนก
ขนนกที่ไม่ได้ทำการฆ่าเชื้อมาก่อน
ไม่ได้ทำการฆ่าเชื้อเลยก็คือใช้ขนนกปั่นหูหลังจากนั้นปั่นหู1วันวันรุ่งขึ้นเริ่มปวดตึงที่บริเวณกกหู
โอ้โห ครับ
วันที่2ก็เริ่มปวดแต่ไม่ได้ไปทำการรักษา
ครับ
วันที่3เอาหันไปหน้ามาเลย
โอ้โหเรียกได้ว่า3วัน ทันเหตุการณ์มากสำหรับปั่นหูด้วยขนนกอันนี้ไม่แนะนำให้ทำหรือไม่ว่าจะเป็นอย่างอื่นใช่ไหมครับที่ไม่ได้รับการฆ่าเชื้อหรือทำความสะอาดมาอย่างดีพอนะครับอาจจะทำให้เกิดภาวะการติดเชื้อในช่องหูนะครับแล้วก็มีการลุกลามไปยังเส้นประสาทบริเวณใบหน้าได้
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
อันนี้ก็เกิดอัมพาตใบหน้าได้
ครับ
นะครับก็ เรียกได้ว่าเป็นมิติใหม่เนาะเรื่องใหม่เรื่องไม่ใหม่เรื่องที่เราน่าจะเคยคุ้นหูและได้ยินกันอยู่แล้วนะครับแล้วก็อาจจะได้รับความรู้เพิ่มเติมเพิ่มมากขึ้นเกี่ยวข้องกับการดูแลสุขภาพนะครับที่มาแล้วก็ปัจจัยเสี่ยงในการกระตุ้นรวมไปถึงการแนะนำในการดูแลตัวเองสำหรับ
ครับ
คนที่กำลังจะเป็นรู้สึกเหมือนจะเป็นใช่ไหมฮะแล้วก็คนที่ไม่อยากเป็น
ครับ
ก็จะต้องดูแลตัวเองแล้วก็สามารถเพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับตัวเองเพื่อป้องกันการกำเริบของเชื้อเหล่านี้นะครับที่จะทำให้เกิดโรคอัมพาตใบหน้า
ครับผม
ก็สำหรับ EP นี้ครับอัมพาตใบหน้าได้รับความรู้เยอะแยะมากมายเลยจากอาจารย์คิวนะครับอาจารย์แพทย์แผนไทยประยุกต์นิธิพันธ์บุญเพิ่มอาจารย์ประจำคณะการแพทย์บูรณาการมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีถ้าอยากจะไปปรึกษาอาจารย์คิวครับ
ครับ
ไปที่ไหนครับอาจารย์
ก็สามารถไปได้ที่สถานพยาบาลการแพทย์แผนไทยประยุกต์ราชมงคลครับก็จะอยู่ที่ พหลโยธิน 87 นะครับหรือซอยเราเรียกว่าซอยเมืองเอกนะครับ
อยู่ตรงปากทางเมืองเอก
ใช่ครับปากทางเมืองเอก
เข้าจากเมืองเอกไปลึกไหมครับอาจารย์
เข้าจากปากทางเมืองเอกหรือพหลโยธิน 87 ประมาณสัก200 เมตรครับก็จะพบกับป้าย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศูนย์รังสิตครับแล้วก็เข้าไปอีกสัก50เมตรก็จะถึงคลินิกของเราที่ ให้บริการรักษาครับ
ที่คลินิกก็จะมีให้บริการนวดบำบัดใช่ไหมฮะ
นวดบำบัดจ่ายยาสมุนไพร
นวดบำบัดจ่ายยามีการประคบด้วยไหมฮะ
ครับ มีการประคบด้วยครับ
แล้วอัมพาตใบหน้าเราประคบหน้าได้ไหมครับอาจารย์คิว
อัมพาตใบหน้าเนี่ยสิ่งหนึ่งเลยก็คือเราสามารถประคบใบหน้าได้ครับแต่เราจะไม่ใช้ในส่วนของ ลูกประคบเพราะลูกประคบเนี่ยในส่วนของเป็นกล้ามเนื้อที่หรือผิวหนังที่ค่อนข้างอ่อน นะครับ บางคนเนี่ยแพ้ง่าย สาร สำคัญที่อยู่ในลูกประคบเนี่ยอาจจะทำให้เกิดการระคายเคืองได้เราก็จะแนะนำในส่วนของการประคบด้วยการใช้ผ้าขนหนูชุบน้ำอุ่นแล้วมาวางไว้บริเวณใบหน้าก็จะทำให้ระบบประสาทแล้วก็ เส้นเลือดเนี่ยมีการไหลเวียนได้ดีขึ้นครับ
เพราะฉะนั้นครับเพื่อความปลอดภัยเราไปหาผู้ประกอบวิชาชีพดีกว่านะครับไม่ว่าจะเป็นแพทย์แผนไทยหรือแพทย์แผนไทยประยุกต์หรือว่าจะเป็นแพทย์แผนไทยประยุกต์ที่สถานพยาบาลการแพทย์แผนไทยประยุกต์ของราชมงคลธัญบุรีนะครับท้ายที่สุดครับผมฝากข่าวประชาสัมพันธ์คอร์สอบรมครับอาจารย์คิวเป็นโครงการนวดศีรษะเพื่อผ่อนคลายแบบ
ครับ ครับ
Indian Head อันนี้ก็น่าจะทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายได้นะครับในรูปแบบการเรียน onsite นะครับเรียนวันที่ 13-14 กุมภาพันธ์ 2568 ราคาคอร์สละ 2,500 บาท แล้วก็อีกคอร์สหนึ่งนะครับที่เป็นที่น่าสนใจณปัจจุบันสำหรับผู้ต้องการมีความรู้เกี่ยวกับการนวดเปิดท่อน้ำนมมารดาหลังคลอดนะครับเรียนในรูปแบบออนไลน์แล้วก็มีภาคปฏิบัติ onsite นะครับเรียนวันที่ 7-8 มิถุนายน 2568 ราคาคอร์สละ 7,500 บาทเป็นคอร์สอบรมระยะสั้นของศูนย์การศึกษาต่อเนื่องของคณะการแพทย์บูรณาการเองนะครับก็สำหรับวันนี้ครับรายการมิติสุขภาพรู้ทันสุขภาพแบบบูรณาการครับในสัปดาห์นี้หมดเวลาลงแล้วนะครับหวังว่าเนื้อหาในรายการจะเป็นประโยชน์ต่อคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะครับเราจะกลับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าทาง
ครับผม
FM 89.5 MHz Innovation for Life นวัตกรรมเพื่อชีวิตหากท่านใดมีประเด็นอยากสอบถามสามารถ inbox นะครับเข้ามาฝากคำถามได้ทางแฟนเพจและติดตามรายการย้อนหลังได้ทางแฟนเพจ Facebook FM 89.5 สถานีวิทยุราชมงคลธัญบุรีทาง YouTube Channel RMUTT Radio และคลิปสั้นๆต่างๆนะครับทาง TikTok RMUTT Radio วันนี้ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.วัชระดำจุติและอาจารย์แพทย์แผนไทยประยุกต์นิธิพันธ์บุญเพิ่มพร้อมด้วยทีมงานทุกท่านครับต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
วิทยุราชมงคลธัญบุรี ร่วมกับคณะการแพทย์บูรณาการ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี สนับสนุนการร่วมสร้างความเข้าใจ และรู้เท่าทันสุขภาพแบบบูรณาการ